จริงไหมครับว่าใช้หญิงงามแล้วมันทำทุเรียนง่ายขึ้น
ก็มีส่วนแน่นอนเลยครับเพราะว่าเรามาฟื้นต้นใช้ของหญิงงามตลอดแล้วก็พอช่วงออกดอกทำยอดทำใบอะไรก็มาตามระยะที่เราจะเอาถ้าสมมติว่าจะลงสารเมษานี่เราคุ้นๆมาพอเมษาเราก็ได้ลงในช่วงออกมันก็เนี่ยเกือบทุกปีอยู่ช่วงนี้ประมาณพฤษภากลางเดือนไปถึงมิถุนาสวนของลุงในการใช้สารแพคโคนี่ดูใบเป็นเกณฑ์ต้องใช้เพราะว่าจะทำให้การออกดอกนั้นให้ขึ้นแล้วก็ดอกจะมาเป็นรุ่นเดียวหมดบังคับยอดแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยถ้าเราไม่ใช้สารนี่รับรองยอดมาไม่ออกแน่นอน
สวัสดีครับผมยีนปุ๋ยตาหญิงงามนะครับตอนนี้บุกมาที่สวนลุงสำราญจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านไหนที่เคยติดตามคุณลุงสำราญคลิปนี้เราจะมีเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สารแพคโคบิวทาซอนซินทายี่สิบห้านะครับเทคนิคการสู้กับการแตกใบอ่อนของทุเรียนในระยะผลไข่ไก่นะครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อคลิปดีๆคลิปนี้จะไปสู่เกษตรกรที่ยังไม่มีแนวทางการทำสวน มาแล้วค่อนข้างที่จะประทับใจปีนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับคุณลุงสำราญ
สิบปีพอดีครับย่างเข้าสิบปีเลย
สิบปีพอดีนะครับแปลงนี้ใช้สาร
ห้าปีติดกัน
ติดต่อกัน
ครับติดต่อกันไม่พักเลยครับ
ไม่คักเลย
ครับผม
นะครับมีต้นตายไหม
ก็มีอยู่สองต้น
นะฮะ มีสองต้นไม่ได้ตายจากสารนะ
ครับ
นะฮะ
ไม่ฮะ
ตายจากอะไรครับโรค
คอดิน
นะครับคอดิน นะครับโรคในแปลงนะครับแต่ภาพรวมแล้วแปลงที่นี่ถือว่าสุขภาพดีนะครับถ้าเราได้มองไม่ว่าจะเป็นสภาพรากสภาพต้นสภาพดินเนี่ยสมบูรณ์มากดินที่นี่เฉลี่ย พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า ถึงหกจุดห้าครับผม
ถึงหกจุดห้าเทคนิคสำคัญอะไรครับในการรักษาค่า พี เอช ดินได้
ก็ไมโครแคลคือเติมตลอดทุกครั้ง
ก็คือใช้ปุ๋ยหญิงงาม
ครับคือโดยรวมแล้วทางดินก็ใส่ปุ๋ยตามล็อกแล้วก็ที่ว่าขาดไม่ได้ก็คือเติมดูโอไมโครแคลทุกครั้งที่ว่าใส่ปุ๋ยเคมีทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นฟื้นต้นทำยอด ใส่ดอก ใส่ลูกก็คือใช้ดูโอไมโครแคลตลอดทุกครั้งที่ว่าเติมปุ๋ย
คุณลุงครับปีนี้สภาพอากาศทางนครศรีธรรมราชเป็นยังไงบ้าง
ก็ขนเยอะ
เยอะ
ครับแต่ว่าช่วงที่ออกดอกนั้นจังหวะมันเข้ากับพอดีเราหยุดน้ำมาก็ประมาณสักเจ็ดวันจะโชยน้ำแต่ก็ขนมาตกเข้าช่วงพอดีไม่เยอะ มันก็ออกง่ายมา
ปีนี้ชุดสะสมอาหารของหญิงงามที่บอกว่าดอกมันออกผ่าฝนเนี่ยสะสมกี่รอบ
เจ็ดรอบ
ทางใบเจ็ดรอบ
ครับ แล้วก็สิบวันครั้งปีนี้ทั้งหมดเจ็ดครั้งครั้งที่หกกันมันเริ่มมาแล้วแต่ก็คือความมั่นใจเพราะว่าอยู่กับสภาพอากาศขนมันเยอะเลยก็ต้องฉีดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเจ็ดครั้งคืออยู่หมัดเลยแน่นอน
สารแพคโคบิวทาซอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือตัวซินทายี่สิบห้าเนี่ยใช้เป็นปีแรก
ครับ ใช้ปีแรกคือถ้าที่ว่าผมเอามาใช้นะครับการละลายอะไรนี้มันก็ละเอียดดีแล้วก็ พอฉีดแล้วมันก็ตอบสนองมาดีผมว่ามันก็น่าจะเข้าล็อก
ใช้อัตราเท่าไหร่
ก็หนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรครั้งเดียวตลอดไม่ซ้ำไม่เติมสวนของลุงนี่การใช้สารแพคโคนี่ของลุงมันดูใบเป็นเกณฑ์ถ้าสมมติว่าใบดกอัตราลุงก็ลดการใช้สารมานิดนึงแต่ก็ปีนี้คือยอดมันสองยอดจริงแต่ว่าใบมันเยอะลุงก็ลดอัตรามาจากไอซินตายี่ห้านี้หนึ่งลิตรน้ำสองร้อยลิตรแต่ก็ฉีดประมาณเจ็ดต้นปีที่แล้วอันแปดต้นลดอัตราต้นมาลดจำนวนต้นมาแต่ว่าสารเหมือนเดิม
ชุดส่งเสริมการออกดอกที่ฉีดพ่นใต้ท้องกิ่ง
ก็สามครั้งปีนี้
ดอกมากี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบกว่าแล้ว <laughs> ครับแน่นอน
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าปีนี้ดอกออก ง่ายขึ้นด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลจริงๆจากแปลงคุณลุงครับปีนี้ฝนเยอะผลระยะนี้หรือตั้งแต่ออกดอกจนถึงผลไข่ไก่เข้ากระป๋องนมเนี่ยเจอการแตกใบอ่อนกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง
ครับผม
จัดการยังไงครับเมื่อเจอการแตกใบอ่อน
ใช้แม็กของหญิงงามแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบ
พ่นทุกกี่วัน
ก็ประมาณถ้าเยอะก็สี่ห้าวันตรงนั้นซ้ำสองครั้งเลยสองครั้งติดต่อกันอัตราแรกก็สามร้อยแล้วก็ครั้งที่สองก็สี่ร้อยถ้าสมมติว่ามีใบอ่อนออกมาเราก็ใช้แม็กหญิงงามตัวครีมฉีดประมาณสี่ถึงห้าวันต่อครั้งถ้าสมมติว่าครั้งแรกสามร้อยครั้งที่สองของผมครั้งห้าวันนั้นครั้งที่สี่เพิ่มไปอัตราสี่ร้อยเต็มเลยมันก็มาแก่เร็วด้วยกันตัวอื่นก็มีสะสมอย่างอื่นก็คือปนไม่แยกเดียวๆแล้วก็นั้นได้ศูนย์หกสิบตัวนั้นไปด้วย
ก็คือ
ครับ
ต้องฉีดติดกันภายในห้าวันให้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 ใบแก่ได้ห้ามใบพัฒนา
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแต่ก็ยังเจอปัญหาการบิดเบี้ยว
ก็ยังมีอยู่
อย่างบิดเบี้ยวแต่ไม่หลุดนะแต่มันมีบิดเบี้ยว
ครับ ครับไม่หลุด ครับ
มีเทคนิคอะไรครับการแก้ทรง
ก็ใช้ตัวใช่
ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัส
ครับใช่ครับ
นะครับ ทางดินปีนี้อาจจะต้องปรับมาเป็นสูตรที่มีฟอสฟอรัสสูงก็คือคงจะต้องเป็นสี่ยี่สิบเอ็ด
สี่ สี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ่าครับผม
นะครับบวกดูโอ
ครับผม
นะครับแล้วก็ทางผลควรจะเสริมปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงปุ๋ยเกล็ดทางใบก็คือตัวเมอร์กาโต้สิบสี่สิบแปดครับเข้าไปเสริม
อ๋อครับครับ ครับ
ถือว่าเป็นแปลงทุเรียนสุขภาพดีที่สม่ำเสมอโดยตลอดและเวลาที่ใช้ปุ๋ยตราหญิงงาม
ครับ
นะครับมีอะไรอยากจะฝากความประทับใจไหมครับพอใช้ห้าปีติดต่อกันแล้วสุขภาพทุเรียนในแปลงเนี่ยถือว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ก็ผมอยากฝากว่าเพื่อนชาวสวนทุเรียนนะครับเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ของตราหญิงงามดูนะครับเพราะว่าในแปลงนี้ผมใช้มาห้าปีการสูญเสียการที่ว่าจะมีต้นป่วยต้นไข้นั้นน้อยเต็มทีแล้วก็เราฉีดปั๊บ มันก็สังเกตได้ให้เลยครับมันมาตามล็อกตามจังหวะ
ท่านไหนอยากจะลองมาศึกษาหาข้อมูลหรืออยากจะมาดูการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับมาพิสูจน์ว่าต้นตายไหมนะครับต้นโทรมไหมนะครับในแปลงมีโรคไหมนะครับสามารถเข้ามาชมได้
ครับผม
นะครับคุณลุงสำราญยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อคลิปดีๆคลิปนี้จะไปสู่เกษตรกรที่ยังไม่มีแนวทางการทำสวน